อัลคาไลน์แบตเตอรี่
อัลคาไลน์แบตเตอรี่เป็นอุปกรณ์ที่สามารถเปลี่ยนพลังงานเคมีเก็บไว้เป็นพลังงานไฟฟ้าได้ เซลล์แอลคาไลน์ประกอบด้วยแกรไฟต์อยู่ตรงกลางด้านบนแกรไฟต์ครอบด้วยสังกะสี ทำหน้าที่เป็นแคโทดหรือขั้วบวก อิเล็กโทรไลต์คือโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์กับแมงกานีสไดออกไซด์ Closed barrier material กั้นด้วยวัสดุพรุนเพื่อไม่ให้สารภายในรั่วออกมา ซิงค์ทำหน้าที่เป็นแอโนดหรือขั้วลบ
เนื่องจากปฏิกิริยาทางเคมีภายในแบตเตอรี่ ขั้วบวกจึงสร้างอิเล็กตรอนส่วนเกินขึ้น สิ่งนี้ทำให้เกิดความแตกต่างทางไฟฟ้าระหว่างแอโนดและแคโทด
อิเล็กตรอนต้องการจัดเรียงตัวเองใหม่และแทนที่อิเล็กตรอนส่วนเกินในแคโทด อย่างไรก็ตาม อิเล็กโทรไลต์ช่วยให้แน่ใจว่าอิเล็กตรอนไม่สามารถเคลื่อนที่ไปยังแคโทดได้โดยตรง
เมื่อวงจรเปิดลวดตัวนำไฟฟ้าระหว่างแอโนดและแคโทด อิเล็กตรอนจะสามารถเดินทางไปยังแคโทดได้
แอโนดปล่อยอิเล็กตรอนสองตัวเพื่อสร้างซิงค์ออกไซด์ จึงเกิดออกซิเดชัน
อิเล็กตรอนสองตัวถูกส่งไปยังแมงกานีสโฟร์ออกไซด์ แมงกานีสโฟร์ออกไซด์ได้รับอิเล็กตรอน
แมงกานีสโฟร์ออกไซด์ลดลงจาก +4 เป็น +3 ได้เป็นแมงกานีสไตรออกไซด์ จึงเกิดเป็นรีดักชัน
สถานะออกซิเดชันไอออนของไฮดรอกไซด์ OH- จากแคโทดไปยังแอโนดของแบตเตอรี่
เมื่อเวลาผ่านไป กระบวนการทางเคมีจะเปลี่ยนแปลงส่วนประกอบทางเคมีในขั้วบวกและแคโทด และในที่สุดพวกมันก็หยุดให้อิเล็กตรอน และนี่คือสาเหตุที่แบตเตอรี่ใช้งานไม่ได้อีกต่อไป
The anodes undergo oxidation. ที่ขั้วแอโนดหรือขั้วลบ สังกะสีเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันให้อิเล็กตรอนสองอิเล็กตรอนแล้วทำปฏิกิริยากับไฮดรอกไซด์ไอออน จะได้เป็นซิงค์ออกไซด์ดังสมการ
The cathode undergoes a reduction reaction. ที่ขั้วแคโทดหรือขั้วบวก จะเกิดปฏิกิริยารีดักชันของแมงกานีสโฟร์ออกไซด์ โดยรับอิเล็กตรอนแล้วกลายเป็นแมงกานีสไตรออกไซด์ ปฏิกิริยานี้เกิดขึ้นที่แท่งแกรไฟต์ ดังนั้นแท่งแกรไฟต์จึงเป็นแคโทด นอกจากนี้ไฮดรอกไซด์ไอออนกลับไปใช้ใหม่ได้ที่ขั้วแอโนด ดังสมการ
ปฏิกิริยารวมเป็นดังนี้ ซิงค์บวกแมงกานีสโฟร์ออกไซด์กลายเป็นซิงค์ออกไซด์บวกแมงกานีสทรีออกไซด์
Advantages of alkaline cells.
ถ้าสังเกตปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นภายในเซลล์ จะพบว่าขณะที่เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันที่แอโนด จะมีน้ำเกิดขึ้นซึ่งจะนำไปใช้ในปฏิกิริยารีดักชันที่แคโทดได้
และในขณะที่เกิดปฏิกิริยารีดักชันที่แคโทด จะมีไฮดรอกไซด์ไอออนเกิดขึ้น ไฮดรอกไซด์ที่เกิดขึ้นที่แคโทด ก็สามารถนำกลับไปใช้ที่แอโนดได้
น้ำและออกไซด์ไอออนเกิดขึ้นในปฏิกิริยาหมุนเวียนกลับไปเป็นสารตั้งต้นได้ ทำให้สารละลายอิเล็กโทรไลต์มีความเข้มข้นคงที่ จึงทำให้ใช้งานได้นาน
Disadvantages of alkaline cells.
มีราคาแพง เมื่อใช้หมดนำกลับมาใช้ใหม่ไม่ได้ มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม กำจัดได้ยาก
พิษของสังกะสี ถ้าหายใจเข้าไปทำให้คลื่นไส้ ปวดศีรษะ ถ้าทานเข้าไปจะระคายเคืองกระเพาะอาหารและหลอดลม
พิษของแมงกานีส ทำให้ปอดอักเสบ เจ็บหน้าอก ไอ หายใจลำบาก มีผลต่อระบบประสาทส่วนกลาง
ถ้าน้องๆรู้แบบนี้แล้ว ก็ห้ามแกะออกมาดู และกำจัดให้ถูกวิธีด้วยนะครับ เด็กๆน้องๆหนูๆ
สำหรับเรื่อง Alkaline Battery ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ